นี่ครับงัว งัวเขาเขียวๆนี่ บางท่านบางคนที่เข้าใจว่า งัวพระอินทร์บ่แม่นนี่ครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทุกหมองทุกบอนครับ ตลาดนัดโค-กระบือหนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้นัดนี้ครับ เป็นนัดของวันที่สี่ตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องอ้าวอยากซื้ออยากขายอยากมาเล่นมาเที่ยวมาเบิ่งกับมาได้ด้วยครับเด้อนี่ใกล้ออกพรรษาแล้วครับ มื้อนี้ ตามเลาะเบิ่งรอบแรกแล้วนี่งูเนื้อหลายครับงูเนื้อคนต่อซื้อกันหลายพี่น้องเนาะ นี่ครับ งูเนื้อมาหลายครับพี่น้องเนาะ เอาครับตลาดนี้ก็เปิดกันทุกวันที่สี่ เก้า สิบเก้า อ่าสิบสี่สิบเก้ายี่สิบสี่ยี่สิบเก้าของทุกๆเดือนนะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้ก็พอสมควร บ่หลายปานใดนะครับนอกจากซื้อ เขาแล้วออกเลยนะครับ ถ้าถามเบิ่งจากตัวสองตัวนะครับเนาะ จังโคมนี่ก็เพิ่นว่าขายแต่แม่เหลือแต่ลูก
นอนหมดแล้ว
ลูกลูกห้องไว้ สิบห้าอ่านี่ครับเด้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าเดือนโอ้ยบ่ลูกเลย
ให้มันลูกก่อนเพิ่นไทยให้นั่นน่ะ
เออตืดตืดตืดนี่อ้าว โอ้งามตัวนี้แม่ ถือว่างามเด้เนาะมันแม่นลูกพ่อใด ลูกพ่อใด
เค เอฟ สี่เก้า
โอ้ เค เอฟ ซี สิบเก้าเจ้าสิบดูบ่ เอาครับราคาสิบห้าต่อรองได้โทรมา
เก้าเดือน
อายุเก้าเดือนลูก เค เอฟ ซี เก้าพันนะ นี่นี่นี่เอา เบอร์แรกของมื้อนี้เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม นี่ครับโทรมาได้ครับเด้อนี่โอ้เป็นตาเลี้ยงดีเนาะ ต่อได้อีกเบิ่นขาใหญ่ดี
แข่งขายดี
อืมแข่งขาดี นี่ครับมันนี่กะสิ แต่มันนี่ ตัวนี้เป็นงัวสาว สาวอายุจักเดือนเนาะนี่เนาะ อายุถึงปีไป ปีกว่าแล้วเนาะสูงกับประมาณร้อยสามสิบ เจ็ดเนาะ ร้อยเจ็ดสาวน้อยครับ อาชีพพร้อมผสมนี่แหละเนาะ ครับเปิดราคาหลายไปเลยครับตัวนี้
ราคาหมื่นหกพันค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันโอ้ตัวนี้แหงเป็นตาอยากได้คักเด้อนี่เจ้ามาจากตัว ของเจ้าเหลือตัวเดียวนี่ติ
เดี๋ยวตัวเดียวนี่
อ๋อเอาพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันโทรมา อยากได้ ต่อรองได้เด้เนาะ
ค่ะต่อรองเลย
ต่อรองได้ งัวมาตาทางไหน
ทางแถว
ละเอ็ด
จ้าละเอียดนี่ล่ะ
อืมเอาโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดห้า
แปด
แปด
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปด เจ็ดหนึ่ง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก แม่นบ่ เอาครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด อีก
ศูนย์เก้าแปดห้า
ห้า
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก
ค่ะ
ผ้าเบิ่งอีก โอ้ถ่ายดีตัวนี้ไหม
ถ่ายงามเลยค่ะ
ที่ว่าถ่ายดีถ่ายดีพี่น้องถ่ายดีถ่ายงามอยู่หรอก อืม อยากได้กระทักมาด้วยครับเบอร์นี้ละ อ่าโอ้นี่แม่บักไงด้วยครับเด้อนี่ แม่บักไง โอ้เทิก อันนี้มันนี้ว่าเทิกเขาหลายครับเทิกเขาหลาย เทิกตัวนี้ราคาได้ครับ
เวลาด้วยครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ
ยี่สิบห้า โอ้ สองหมื่นห้าพันได้พี่น้องนี่ นี่ช่วง อ่าบุญกฐินเอา ออกพรรษาแล้วพระเจ้านี่พี่น้องเสียบุญก็ ลองลองเบิ่งหางูเนื้อหาพันพ่อนี่ ยี่สิบห้าพันนะ ต่อรองได้เนาะ อืมต่อรองดีเด้สูงนี่ตัวนี้ท่านถึง สองปีไป สองปีกว่าเด้เนาะ ได้เนื้อแล้วได้เนื้อแล้วพี่น้องเนื้อแล้วเนี่ยสองปีกว่า สูงนี่ร้อย เกือบเกือบร้อยหาเนาะ อืม ยี่สิบห้าได้พี่น้องราคาเนื้อครับ ราคาเนื้อเอาพี่น้องสมมติจะเบิ่งอยู่อยากได้งูเนื้อกะโทรมาเบอร์ มีเบอร์บ่ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
แปดหนึ่งหกห้า
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหกห้า
แปดหนึ่งหกห้าเอาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ งูเนื้อครับงูเนื้อ น้องเจ้ามาจากงูเนื้อทีเดียวติ อันนี้งูสาวน้อยผู้ใดเนี่ย โอ้นี่ครับ สาวน้อย โอ้โอ้เอาต่อเอาต่อเอาเนาะ ต่อพูนไปเบิ่งงูหน่อยอีกตัวหนึงอยู่พูนครับพูนไง อันนี้ อันนี้พ่อพันธุ์น่าจะได้อยู่เด้นี่ เนาะเป็นพ่อพันธุ์น่าจะได้อยู่ เนื้ออะไรเพื่อนล่ะครับนี่นี่ก็เนื้อคือกัน
แม่ก็ท้องได้สามเดือน
เศร้าสาม
เขาว่า
แม่นี่ กับลูกเศร้าสามพันนะ เศร้าสามสามเศร้าสาม อ่ะกำลังต่อรองกันอยู่ด้วยครับเด้อต่อรองกันอยู่
ตัวฟูไม่เอา ลูกตัวผู้แม่มัน ลอยแล้ว หลาย
บ่ส่งเลย นี่พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นี่อีกพอพันธุ์โอ้ตัวนี้เลิกหนังนา นี่นี่หนังนาดี สูงนี่ประมาณร้อย ห้าสิบขึ้นห้าสิบขึ้นครับ ห้าสิบไม่เห็น เห็นแน่นอนครับ เอามาเบิ่งเนื้ออีกตัวครับเนื้อ นี่ก็ประมาณถึงสองปีไปเนี่ย
ตัวตัวนี้สิบสิบสิบแปดเดือนครับกับตัวนั้น
ตัวนี้กับตัวนั้นสิบแปดเดือน
แม่น
ตัวนี้ดิ
ตัวนี้สองปีกว่าครับ
สองขึ้นอยู่วะ
สองปีกว่าราคาได้ตัวนี้
ตัวนี้ห้องอยู่สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกพันสองตัวนี้เด้
สองตัวนี้ห้องอยู่ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าเด้อครับเด้อสองตัวเดี๋ยวพาเราไปเบิ่ง นี่นี่พี่น้องครับเอามานี่งัวเนื้อเขาหลายครับ ใกล้บุญกฐินแล้ว
มั่วว่าเขาหลายดอก ไก่บุญออกพรรษาแล้ว
อืมใกล้บุญกฐินออกพรรษาเราเนื้อมาหลายเนื้อมาหลาย
อืม งัวเนื้อคักนี่
อืมส้มนี่เป็นเนื้อหมดละ เอาพี่น้องอยากได้โทรมาเบอร์ สามตัวนี่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
สองศูนย์เก้าเก้า
สองศูนย์เก้าเก้าโทรมาวันนี้ครับนะถ้ารอเบิ้งบัดนี้เนาะ ไปเบิ้ง นี่ครับ พี่น้องสิหางูเนื้อเลยครับเด้อ นี่นี่ครับตัวนี้ห้าหมื่นคู่นี่ คู่นี้เป็นตาเอาบ่ เอาสามารถต่อรองได้เด้อครับเด้อ โทรมาต่อรองเอา
โล บอยไม้ชอชิงสองสี่ศูนย์ห้าครับจังหวัดบุรีรัมย์นำสัตว์ลงรถเลยครับนำสัตว์ลงรถเลย สัตว์ลงรถแล้วถึงจะการซื้อขายกันนะครับ
ตลาดกะโอ้นี่ก็เนื้อคือกัน
ลูกค้าที่ขายวัวกับนายฮะอักษรตัวพีสีแดงนะครับ อักษรตัวพีสีแดงให้รีบนำวัวไปขึ้นรถ
อานัดนี่รู้สึกว่าคนเขามาหลายกว่างัวอยู่เด้พี่น้องนี่ เป็นคนหาซื้องัวหลายครับนัดนี้ สังเกตเบิ่งครับมื้อนี้ คนหลายกว่างัว เบิ่งคนหุ่มเบิ่งอีหยังน้อยเนาะ โอ้หุ่มเบิ่งงัวใหญ่ตัวนี้ โอ้แผ่นหลังนอนได้ตัวนี้ แผ่นหลังนอนไหนเลย อ้วนใหญ่ หนา ราคาเท่าไหร่บุเจ้าของบ่มีดอกคือเบิ่งทรง อืมเบิ่งหน้าตานี่บ่มีเจ้าของหน้าอยู่นี่ไหม โอ้ ใหญ่ด้วยครับด้วยดิ ใหญ่บ่ว่ามันคือหยังบุ คือเมียม่านบุนี่ โอ้โหสวัสดีครับ บักทึกใหญ่ ขายคู่กับบักทึกหน่อย อืม นี่อีกมุมหนึ่งครับ ถือว่าคือคืนคนหลายมันนี่คนหลายแต่ว่าง่วนหน่อย อันนี้ แม่สาวหน่อย
โอ้มาถึงหมื่นอ่ะว่าหลาย แต่น้ำเสียเขาบ่เห็นตัวเขาก็ขายเราตัวสี่พัน
กับบักเทิก
อันนี้มันเห็นตัวอยู่เนาะ
อืม เท่าไรกัน
ปีหนึ่งเจียมถึงปีบ่ได้นี่
เท่าไรก็พ่อลุง เท่าไรก็นี่ เจ็ดพันตี เจ็ดพันพะนะ
ว่าจะขึ้นห้องสิขายสิขายเจ็ดพันห้องเจ็ดพันหา
ห้องเจ็ดพันหาสิขายเจ็ดพัน
คือว่าอะไร
นี่นี่กำลังเฮ็ดอยู่ <laughs> โอ้เป็นตาเอาของเราอยู่ดอก อันนี้ซุมนี่ลงรถมาใหม่นะครับเด้อ ซุมลงมาใหม่ โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้งาม ตัวนี้งาม งัวจุ่มนี้งัวขาวครับ งัวนวลงัวขาว อยู่เหงาคอย บ่เคยได้มาทางนี้จักเทียครับ ทางเหงาคอย นี่อีกมุมหนึ่งโอ้บักเทิกตัวนี้ ขายไปแล้วบ่นี่ หนอกตั้งโจโก้ เทิกไง พอพันได้ตัวเนาะ
ตัวนี้เขาเสื้อเก่งเหมือนกันเนี่ย
ห้องหลายปานใดนี่ ราคานี่
ห้องสามหมื่นหาครับผม
สามหมื่นห้าโอ้บักขนาด
บอกง่ายเลยครับผม
สูงร้อย
ร้อยสี่สิบห้าครับผม
สูงร้อยสิบห้าเนาะ
ครับ
เข้าสองปีแล้วเนาะ
ครับผม
สองปีแล้วเด้อพี่น้องนี่
สองปีทับได้เสื่องได้
ถ้าไปจังไดเนื้อก็ได้ โอ้ราคานี่
ห้าครับ
กำลังต่อรองกันอยู่เลยครับเด้อ เมื่อเธอเขาหลายครับมื้อนี้ เธอเขาหลาย
ครับผม
เอาอัน ราคานี่ต่ออยู่ติครับนี่ให้จังได
มันต่ออยู่ครับ
โอ้ต่ออยู่ต่ออยู่
ครับครับมันต่ออยู่
อ่า ต่อรองกันอยู่นะครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้ยของ
ขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้วไปทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้หนาเลยตึ้นเลย อืมแน่นางสิดิขายไว้ดีเลยเนาะ นี่นี่มุมหนึ่งครับ อืมนี่คือเป็นตะเลียงอยู่นี่ พอเลี้ยงอยู่ หล่นแตง สีแดงดีผิวเนียนดี จังยี่สิบหกโอ้นี่ครับยี่สิบหกด้วยครับนี่ แต่ต่อรองได้ละยี่สิบหกอ่ะ ยี่สิบหก นี่ครับคือบรรยากาศมือนี่นัดนี่นะครับ นัดของ อ่าทางเวียดนามหอยเวียดนามก็เห็นเป็นยางหาซื้ออยู่ นะครับห้องหอยเวียดนาม ซื้อก็ซื้อถือคือกันครับ งัวกับบ้านได้ขึ้นบ้านได้ดงดอกพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นงัวเนื้อหลายกว่าครับเนาะ แม่ลูกงามบ่เคยเห็นนะครับ นี่ครับงัว งัวเขาเขียวๆนี่ บางท่านบางคนที่เข้าใจว่า งัวพระอินทร์บ่แม่นนี่ครับ อ่า เป็นงัวเขาเจ้าซื้อครับ มันเขาซื้อแล้วเขาจะพ่นสีไว้แล้วแต่เจ้านะครับบางเจ้าก็พ่นสีเขียวบางเจ้าก็พ่นสีแดงสีส้มสีม่วง นะครับเนาะแล้วแต่อันนี้สีเขียวบางคนสิว่างัวพระอินทร์บ่แม่นนะครับเด้อ นี่ซื้อไว้แล้ว ชุด ประมาณนี้ครับสนามมื้อนี้น่าจะ คนหลายกว่างัวอยู่ครับคนมาหาซื้อหลายกว่างัวอยู่ มื้อนี้งัวเนื้อเขาหลายครับฝูงงัวเนื้อ ครับเนาะ พอฤดูต่อจากนี้ไปกันน่าจะเป็นอ่างัว ฤดูของการทำบุญ กฐินนี่แหละครับ คนก็สิซื้อเตรียมไว้ นะครับเนาะ อันนี้ข้าเจ้าเขาสิซื้อไว้หมดแล้วเนาะนี่เนาะ อันนี้ตัวแค่นี้อยู่ได้นี่งาม เอาพอกันชิปหน้าชิปไหมนะพี่น้องเนาะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกค้าท่านใดที่
ผ้าเบิงพ่อ
ขายไว้กับอักษร
เป็นน้ำย่อยเบิงบรรยากาศเป็นน้ำเด้อครับเด้อบ่ได้ถามสุโตนะครับ
สีแดงนะครับ อักษรตัวพีสีแดง
ราคาค่ะบ่ได้ถาม
ให้ท่านไปรับเงินได้ที่ออฟฟิศทางเข้าประตูหนึ่งเลยนะครับ
ทุกโต ถามแน่บ่ถามแน่เบิงบรรยากาศเบิงโตงัวไปน้ำ
ให้ท่านไปรับเงิน
เนาะครับเนาะ
ได้ที่ออฟฟิศทางเข้าประตูหนึ่ง
เอาพี่น้องอยากมาซื้อมาขาย
เพราะว่านายห้างผู้ซื้อไปรอท่านอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ
มาได้นะครับเนาะ เปิดตามเวลาที่ผมแจ้งไว้ข้างต้นเลยครับพี่น้องสิบล้อ กล้วยก็มี มีกล้วยแก่มาตัวหนึ่งครับนี่นี่ นี่หลังจากซื้อขายกันแล้วก็มาเฮ็ดใบองค์ใบออกอยู่นี่นะครับเนาะเนี่ย นี่ทางออกทางเข้านี่ทางนี้นะครับเนาะ นี่นี่ก็สิมีหมอรับตรวจครรภ์ตรวจท้องงัว มีบริการให้พี่น้องนะครับ